ไอ้เจ้าเล่นนะเวนมันนึงกีตาเย่ไปเลยไหมโอ้เทระมันนึงข้าขอสั่งให้เจ้าออกจากร่างที่เจ้า
ข้าไม่ออก
เจ้าต้องการอะไร
ข้าอยากกินชานมไข่มุก
ไปซื้อมาให้ข้าเร็ว
ดึกดื่นอย่างเงี้ย ข้างนอกน่ากลัวจะตาย
ข้าอยากกินชานมไข่มุกกินชานมไข่มุกชานมไข่มุก อยากกินชานมไข่มุกชานมไข่มุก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 ชานมไข่มุกไข่ อยากกินชานมไข่มุกกินชานมไข่
นนเอาชานมไข่มุกที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนมาให้ดรีมมี่ ไปล้างหน้าล้างตากันก่อน
ต่อได้เลยค่ะ
ครั้งแรก Dreamy Bubble Milk Tea ชานมไข่มุก ทรี in วัน สไตล์ไต้หวัน
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
แค่เทซองไข่มุกลงในน้ำร้อนคนให้ไข่มุกกระจายตัวจากนั้นก็เทผงชาและทำให้ไข่มุกเวียนหัวนิดหน่อยใส่น้ำแข็งแค่นี้ก็จะได้ชานมไข่มุกสไตล์ไต้หวัน
อยากให้ตัดภาพไปที่ไร่ชาไต้หวันไหม
ไม่ต้องค่ะกินเลยดีกว่า
อร่อย นี่ไม่มุกนะ ไข่มุกเคี้ยวนุ่มหนึบจริงๆ
ไข่มุกนุ่มหนึบนุ่มหนึบหนึบ
ซื้อได้ที่ไหนฮะ
ซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
หรือไม่ทั่วไปก็ได้ Dreamy Bubble Milk Tea ชานมไข่มุกพร้อมชงชง